สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา แชร์ประสบการณ์นะคะ ในการที่เราบรรจุเป็นครูผู้ช่วยหรือบรรจุเป็นครูมาเนี่ยสองปีกว่า เราได้เงินเดือนปัจจุบันเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตอนแรกนะคะบรรจุตอนแรกเลยนะคะ ก็จะได้รับเงินเดือนที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะคะ ก็จะเป็นวุฒิครู ห้า ปีนะคะ อันนี้คือสตาร์ทเริ่มต้นของทุกคนนะคะ ที่เป็นวุฒิ ห้า ปีก็จะได้เงินเดือนเท่านี้ แต่คนที่ได้วุฒิสี่ปีนะคะ เงินเดือนก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งแต่ละรอบนะคะ เราก็จะมีการ ปรับเงินเดือน หนึ่ง ปีนะคะ เราก็จะปรับขึ้น สอง ครั้งนะคะ ซึ่งในแต่ละรอบเราก็ ว่าเราได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วพอคิดจากเปอร์เซ็นต์เงินเดือนเราก็จะได้เท่าไหร่นะคะ โดยส่วนตัวนะคะ รอบแรก ปรับอยู่ได้ประมาณ สองจุดแปด นะคะ แล้วก็เงินที่ได้จาก สองจุดแปด นี่ถามว่า ได้เท่าไหร่ได้กี่บาทนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าบาทนะคะ และณตอนนี้ทำงานมาประมาณ สอง ปีครึ่งแล้วนะคะ จากครูผู้ช่วยตอนนี้ก็เป็นครูกศหนึ่งแล้วนะคะ เงินเดือนณปัจจุบันนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นะคะ สองหมื่น เป๊ะๆเลยนะคะ เอ่อ บอกก่อนเลยว่า สองหมื่น ที่ได้มาตรงเนี้ยไม่ได้ว่าถูก จากเพิ่มจากการเลื่อนขั้นเงินเดือนนะคะ เพียงอย่างเดียวเพราะว่าเราได้รับเงินที่สำหรับข้าราชการที่มีผลกระทบนะคะ ก็คือเป็นเงินชดเชยนั่นเองนะคะ ก็จะถูกปรับสองรอบรอบปีนี้นะคะ ก็จะถูกปรับขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ส่วนปีหน้าก็จะได้ถูกปรับขึ้นอีกหนึ่งรอบนะคะ เลยทำให้เงินเดือนนะคะถึง สองหมื่น นั่นเอง เพราะว่าถ้าเราไม่ได้รับ เงินชดเชยตรงนี้นะคะ เราก็จะไม่ถึง สองหมื่น แน่นอนค่ะ เพราะว่าในแต่ละรอบที่ขึ้นมานะคะ บางปีแรกๆเลยก็ขึ้นมาแบบไม่ถึง หนึ่งพัน ก็มีนะคะ แต่ตอนนี้ต่อไปเราก็ใช้ฐานเงินเดือนที่เป็นคศหนึ่งแล้วนะคะ ก็ จะถูก พิจารณาถูกปรับในเปอร์เซ็นต์การคิดเม็ดเงินก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ส่วน สองปีครึ่งแล้วบางคนหรือคนไหน ได้เงินเดือนเท่าไหร่นะคะ เม้นบอกกันได้นะคะ มาคุยกันว่าแต่ละคนได้เท่าไหร่นะ หรือได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาแชร์มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย